ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ศูนย์ฟันที่ศูนย์นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ฟันเม็ดเดียววันนี้ ศูนย์แปด นะคะ แล้วก็เป็นชุดสามตัว เจ็ดศูนย์แปด แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ ชุดสามตัวก็ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ช่วงนี้อาจารย์ก็น่าจะยุ่งๆนะคะ อาจารย์ก็ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้วค่ะ ก็ส่งมาเป็นใบแนวทางนะคะ วันนี้ก็ส่งค่อนข้างเร็วอยู่นะคะ วันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ศูนย์ฟันที่ศูนย์ค่ะ ชุดตัวเจาะสามหาง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ฟันเม็ดเดียววันนี้ ศูนย์แปด นะคะ ชุดสามตัวก็อย่าลืมตัดเล่นนะคะ ถ้าใครพอมีทุนก็ตัดเล่นตามชอบไว้ด้วยนะคะ เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ